สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money NiceDay ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ที่มีรถยนต์ทุกคนค่ะ นั่นก็คือเรื่องของประกันรถยนต์นั่นเองค่ะ ประกันรถยนต์นะคะ เป็นเรื่องที่หลายคนรู้ค่ะว่าควรทำแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงสำคัญ และควรเลือกแบบไหนนะคะ ให้เหมาะกับเรา วันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นค่ะว่า ประกันรถยนต์มีอะไรบ้าง และควรเลือกแบบไหนให้เหมาะกับเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจประเภทของประกันรถยนต์ที่มีให้เลือกก่อนนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ประเภทหลักๆค่ะ ประเภทแรกนะคะ ประกันชั้นหนึ่ง เป็นประกันที่คุ้มครองมากที่สุด ครอบคลุมทุกความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจากการชนเอง รถหาย ไฟไหม้ หรือแม้แต่ความเสียหายจากน้ำท่วม เรียกได้ว่าคุ้มครองทั้งตัวเราและคู่กรณีเลยค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ประกันชั้นสองบวก ให้ความคุ้มครองกรณีรถชนกับยานพาหนะ และรถหายหรือไฟไหม้ แต่จะไม่คุ้มครองอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเราเอง ดังนั้นความคุ้มครองจะน้อยกว่าประกันชั้นหนึ่ง แต่ก็มีค่าเบี้ยประกันที่ถูกกว่าค่ะ และประเภทสุดท้าย ประกันชั้นสามและสามบวก ประกันชั้นสามจะคุ้มครองเฉพาะคู่กรณีเท่านั้น ไม่คุ้มครองรถของเราเลย ส่วนประกันชั้นสามบวกจะคุ้มครองกรณีอุบัติเหตุที่ชนกับยานพาหนะเท่านั้น เป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับคนที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ เมื่อเรารู้จักประเภทของประกันรถยนต์กันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูปัจจัยที่ควรพิจารณาก่อนการตัดสินใจซื้อประกันรถยนต์กันค่ะ ปัจจัยแรกนะคะ ความคุ้มครองที่ต้องการ เราใช้รถอย่างไร และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเป็นแบบไหน ถ้าเราใช้รถทุกวันหรือจอดในที่ที่เสี่ยงต่อการถูกขโมย หรือเป็นคนที่ขับรถทางไกลบ่อยๆ ประกันชั้นหนึ่งอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม แต่ถ้าใช้รถไม่บ่อย ประกันชั้นสองบวกหรือสามบวกอาจเพียงพอค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ ค่าเบี้ยประกัน ค่าเบี้ยประกันเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกประกันรถยนต์ และการที่เราจะเลือกประกันที่ครอบคลุมมาก ก็จะมีค่าเบี้ยที่สูงขึ้นค่ะ แต่หากต้องการประหยัดเงิน ประกันชั้นสองบวกหรือสามบวกก็อาจเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า ทั้งนี้ต้องพิจารณาความคุ้มครองที่เราจำเป็นอย่างแท้จริงค่ะ ปัจจัยที่สามนะคะ เงื่อนไขและข้อยกเว้น อย่าลืมอ่านเงื่อนไขและข้อยกเว้นของกรมธรรม์ให้ดี บางครั้งนะคะ ประกันอาจไม่คุ้มครองในกรณีที่เกิดความเสียหายบางอย่าง เช่น การเกิดอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับ หรือการชนที่ไม่มีคู่กรณี ดังนั้นควรทำความเข้าใจให้ถี่ถ้วนก่อนซื้อค่ะ และปัจจัยสุดท้ายนะคะ การบริการของบริษัทประกัน เลือกบริษัทที่มีบริการที่ดี มีเครือข่ายอู่ซ่อมรถที่กว้างขวาง และมีการบริการที่รวดเร็ว เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น เราต้องการความช่วยเหลือที่ทันเวลา และอู่ซ่อมรถที่มีคุณภาพค่ะ หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าประกันชั้นหนึ่งนั้นค่าเบี้ยแพงเกินไป แต่จริงๆแล้วมีวิธีที่จะช่วยลดค่าเบี้ยได้ค่ะ เรามาดูเคล็ดลับกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง การเลือกแบบมีค่าเสียหายส่วนแรก การเลือกแบบมีค่าเสียหายส่วนแรก คือการที่เรายอมรับค่าความเสียหายเล็กน้อยเอง ก่อนที่บริษัทประกันจะเข้ามาช่วย ค่าเบี้ยประกันจะลดลงทันทีเมื่อเราเลือกตัวเลือกนี้ค่ะ วิธีที่สอง การติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการขโมย บางบริษัทประกันจะลดค่าเบี้ยประกันหากเราติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการขโมย เช่น จี พี เอส หรือระบบกันขโมยขั้นสูง เพราะช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญหายของรถค่ะ วิธีที่สาม ระบุผู้ขับขี่ที่ชัดเจน การระบุชื่อผู้ขับขี่ที่ชัดเจนจะช่วยลดค่าเบี้ยประกันได้ค่ะ เพราะบริษัทประกันจะคำนวณตามความเสี่ยงจากข้อมูลของผู้ขับขี่ที่ระบุไว้ แต่ต้องระวังค่ะว่าถ้ามีการขับโดยคนนอกเหนือจากที่ระบุ อาจไม่ได้รับความคุ้มครองค่ะ ประกันรถยนต์นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการป้องกันความเสี่ยง แต่ยังช่วยให้เราอุ่นใจมากขึ้นในยามที่เกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะ ดังนั้นนะคะ การเลือกประกันให้เหมาะสมกับเรา และเลือกบริษัทประกันที่น่าเชื่อถือ เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับประกันรถยนต์หรือเรื่องการเงินอื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ